โทษประหารชีวิต แค่ได้ยินคำนี้ก็รู้สึกหนักอึ้งแล้วนะคะ มันคือบทลงโทษขั้นสูงสุดที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อใช้กับมนุษย์ด้วยกันเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันในบริบทของสังคมไทยค่ะ เราได้รวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ตั้งแต่แนวคิดทางปรัชญาลึกๆ ไปจนถึงขั้นตอนปฏิบัติจริง ๆ ในห้องประหาร เพื่อให้เข้าใจหัวข้อที่ซับซ้อนนี้ให้รอบด้านที่สุด งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่ที่สุดก่อนเลย สรุปแล้วโทษประหารชีวิตมีไว้ทำไมกันแน่คะ จากข้อมูลที่เรามีบอกว่ามันมีเหตุผลหลักๆ อยู่ สี่ ข้อ
ใช่ครับ ข้อแรกสุดเลยเป็นแนวคิดที่เก่าแก่มาก คือการแก้แค้นทดแทนหรือ retribution มันมาจากหลักการง่าย ๆ ที่ว่าใครทำอะไรไว้ก็ควรจะได้รับผลแบบนั้นตอบแทน
อารมณ์เหมือนตาต่อตาฟันต่อฟันที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ คือทำผิดแค่ไหนก็ต้องรับโทษให้มันสมน้ำสมเนื้อกัน
ใช่เลยครับ แนวคิดนี้มีนักปรัชญาอย่างอิมานูเอลคานสนับสนุน เขาเชื่อว่ามนุษย์เรามีสติปัญญา รู้ผิดชอบชั่วดี การเลือกที่จะก่ออาชญากรรมรุนแรง มันคือการตัดสินใจของคนคนนั้นเอง ดังนั้นการลงโทษให้ตายตกไปตามกัน จึงไม่ใช่แค่การแก้แค้นนะครับ แต่มันคือการคืนความยุติธรรมให้กับสังคมและเหยื่อทำให้ความรุนแรงที่เกิดขึ้น มันถูกชดเชยอย่างสาสมที่สุด
พอจะเข้าใจได้ค่ะ คือมันเป็นเรื่องของการสร้างสมดุลให้ความยุติธรรมกลับคืนมา แล้ววัตถุประสงค์ข้อที่สองล่ะคะ อันนี้น่าจะคุ้นหูคนทั่วไปมากที่สุดเลย คือการป้องปราม
หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเชือดไก่ให้ลิงดูนั่นแหละครับ แนวคิดนี้มันอยู่บนสมมุติฐานทางปรัชญาที่มองว่า ธรรมชาติของมนุษย์จะพยายามแสวงหาความสุข แล้วก็จะหลีกหนีความเจ็บปวดเสมอ ดังนั้นการตั้งโทษประหารเอาไว้ มันก็คือการสร้างความกลัวขั้นสุด เพื่อขู่ไม่ให้คนอื่นกล้าทำผิดตาม
ไอ้แนวคิดเชือดไก่ให้ลิงดูเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยนะ แต่ก็สงสัยมาตลอดว่า ในทางปฏิบัติมันได้ผลจริงแค่ไหนกันแน่คะ เพราะเวลาคนจะก่อเหตุอุคระจันทร์ณวินาทีนั้น เขาจะมานั่งคิดถึงบทลงโทษจริงๆเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไม่จบจริง ๆ ในฝั่งที่สนับสนุนแนวคิดนี้นะครับ เขาก็มักจะยกงานวิจัยชิ้นหนึ่งขึ้นมาอ้างอิงบ่อยๆ เป็นงานของไอแซค เออร์ลิชที่ทำในอเมริกาช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาเก็บข้อมูลแล้วสรุปออกมาว่า ทุกๆหนึ่งการประหารจะช่วยยับยั้งเหตุฆาตกรรมได้ถึง แปด ราย
โหหนึ่งต่อแปดเลยเหรอคะ ฟังดูเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก แต่สถิติแบบนี้มันพิสูจน์ได้จริงๆเหรอคะ เพราะมันเหมือนกับการนับสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งน่าจะวัดผลยากมากๆเลยนะ
นั่นคือหัวใจของข้อถกเถียงเลยครับ ข้อมูลแบบนี้ถูกวิจารณ์เยอะมากว่ามันมีปัจจัยอื่นแทรกซ้อนเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคม การเข้าถึงอาวุธ แต่ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่า แนวคิดเรื่องการป้องปรามมันทรงพลังแค่ไหนในเชิงทฤษฎี และเป็นเหตุผลหลักที่หลายสังคมยังคงโทษนี้ไว้
โอเค เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงเถียงกันไม่จบ มาต่อกันที่ข้อที่ สาม อันนี้ดูจะตรงไปตรงมาที่สุด คือการกำจัดอาชญากรออกจากสังคมอย่างถาวร
ใช่ครับ หรือ incapacitation แนวคิดนี้ไม่ซับซ้อนเลย คือถ้าคนคนหนึ่งอันตรายเกินไป และมีแนวโน้มจะก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า วิธีที่แน่นอนที่สุดที่จะปกป้องคนอื่นในสังคม ก็คือการทำให้เขาไม่สามารถกลับไปทำร้ายใครได้อีกเลย ตลอดกาล
การกำจัดคนออกจากสังคมไปเลยนี่ฟังดูเด็ดขาดมากนะคะ แนวคิดสุดโต่งแบบนี้มันมาจากไหนคะ
มันมาจากยุคที่นักคิดเริ่มมองอาชญากรรมในเชิงวิทยาศาสตร์ครับ มีคนหนึ่งชื่อซีเซอร์ ลอมโบโซ เขาเสนอแนวคิดที่โด่งดังมากในยุคนั้นว่า มีคนบางประเภทที่เกิดมาเพื่อเป็นอาชญากร
Born Criminals
ใช่ครับ born criminals เขาเชื่อว่าคนกลุ่มนี้มีลักษณะทางกายภาพบางอย่างที่ผิดปกติ และถ่ายทอดได้ เหมือนเป็นความบกพร่องทางชีววิทยาที่แก้ไขไม่ได้เลย ดังนั้นสังคมไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกำจัดทิ้งไป
ฟังแล้วขนลุกนิดนึงเหมือนกันนะ มาถึงข้อสุดท้ายซึ่งดูจะมีกลิ่นอายทางการเมืองเข้ามาปนอยู่ด้วย คือ การใช้เป็นเครื่องมือควบคุม
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ จะเห็นชัดเลยว่า โทษประหารถูกใช้โดยผู้มีอำนาจเพื่อกำจัดศัตรูทางการเมือง หรือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบการปกครองของตนเอง มันเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมาก เพราะมันเด็ดขาด สิ้นสุด และไม่มีโอกาสให้โต้แย้งอีกต่อไป ซึ่งก็สอดคล้องกับทฤษฎีความขัดแย้งของคาร์ล มาร์กซ์ที่มองว่าบางครั้งกฎหมายก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือของชนชั้นปกครอง เพื่อรักษาสถานะและอำนาจของตัวเองไว้
พอฟังเหตุผลทั้ง สี่ ข้อแล้ว มันก็ยังดูเป็นเรื่องนามธรรมนะคะ ทั้งความยุติธรรม การป้องปราม การควบคุม แต่พอเรามาดูวิธีการที่มนุษย์ใช้ลงโทษกันจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ ความโหดร้ายของมันจับต้องได้มากกว่าที่คิดเยอะเลย
จริงครับ วิวัฒนาการของวิธีการประหารมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของสังคมได้ดีมาก ถ้าเริ่มจากยุคโบราณจริง ๆ ก็จะมีวิธีที่ทารุณแบบสุดๆ อย่างการกดน้ำที่ไม่ใช่แค่จับถ่วงน้ำให้ตายนะ แต่เป็นการทรมาน คือกดลงไปให้เกือบขาดใจแล้วดึงขึ้นมาให้หายใจ ก่อนจะกดลงไปใหม่ทำซ้ำๆจนกว่าจะตาย
แค่ฟังก็หายใจไม่ออกหรอกค่ะ
หรืออย่างการขว้างด้วยหินที่เรายังเห็นข่าวอยู่บ้างในปัจจุบัน นักโทษจะถูกมัดไว้ แล้วให้ฝูงชนช่วยกันขว้างหินใส่จนตาย ในอดีตอังกฤษเคยใช้โทษนี้กับคนขโมยของด้วยซ้ำ ส่วนในยุคกลางของยุโรปที่ล่าแม่มดกัน ก็จะนิยมการเผาทั้งเป็น เพราะมีความเชื่อว่าไฟจะช่วยชำระล้างวิญญาณที่ชั่วร้ายให้บริสุทธิ์ได้
แล้ววิธีที่เหมือนเป็นภาพจำของการประหารยุคเก่าอย่างการตัดศีรษะล่ะคะ อันนี้น่าจะมีรายละเอียดเยอะ
การตัดศีรษะหรือ beheading เนี่ยมีหลายแบบครับ บางที่ใช้ขวานนั่นใหญ่ ๆ หรือดาบที่ต้องใช้สองมือจับ แต่ของไทยในอดีตเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เพราะจากบันทึกคือนักโทษจะอยู่ในท่านั่งคุกเข่า แล้วเพชฌฆาตจะใช้ดาบยาวที่มีน้ำหนักมาก ฟันลงมาด้วยมือเพียงข้างเดียว
เดี๋ยวสิคะ มือเดียวเหรอคะ
มือเดียวครับ
ในขณะที่นักโทษนั่งอยู่เนี่ยนะ ภาพมันต่างจากที่เราเห็นในหนังตะวันตกที่ใช้ขวานอันเบอร์เริ่มหรือกิโยตินไปเลยอะทำไมถึงเป็นวิธีนี้ล่ะคะ มันต้องใช้ความชำนาญสูงมากเลยนะ
สูงมาก ๆ ครับ และนั่นคือปัญหา เพราะมันมีโอกาสพลาดสูงมาก เลยต้องมีเพชฌฆาตคนที่สอง เตรียมดาบสำรองไว้ฟันซ้ำทันที ถ้าคนแรกพลาด ซึ่งมันต่างจากเครื่องประหารกิลิโอตินของฝรั่งเศสโดยสิ้นเชิง ในยุคนั้นกิลิโอตินถือเป็นนวัตกรรมที่มีมนุษยธรรมนะครับ เพราะใบมีดที่หนักจะหล่นลงมาด้วยความเร็ว และแรงตัดคอได้แน่นอนและรวดเร็วกว่าการใช้แรงคน
แสดงว่าเริ่มมีแนวคิดที่อยากจะทำให้การตายมันเจ็บปวดน้อยลงแล้ว แล้ววิธีอื่น ๆ ที่พัฒนาต่อมาล่ะคะ อย่างการแขวนคอหรือยิงเป้า
การแขวนคอหรือ hanging ก็เป็นวิธีที่เก่าแก่มาก แต่บางประเทศอย่างสิงคโปร์หรือมาเลเซียก็ยังใช้อยู่ แหล่งข้อมูลระบุข้อดีของมันไว้ตรงๆเลยว่า น่าเกรงขามแต่รวดเร็วและประหยัด ส่วนการยิงเป้าหรือ firing squad ก็เป็นที่นิยมมากในยุคต่อมา รวมถึงในไทยด้วย เพราะขั้นตอนมันไม่ซับซ้อน เตรียมการง่าย
แล้วก็มาถึงยุคใหม่ขึ้นมาหน่อยที่มีไฟฟ้า มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ภาพที่นักโทษถูกไฟช็อตจนร่างกระตุกเกร็ง ควันขึ้น มันดูทารุณโหดร้ายมากในสายตาคน ก็เลยมีการพัฒนาห้องรมแก๊สพิษขึ้นมาแทน
Gas chamber
ครับ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องความไม่แน่นอนอีก คือบางทีนักโทษไม่ตายทันทีและทรมานอยู่นาน
จนสุดท้ายก็มาถึงวิธีที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดในปัจจุบัน คือการฉีดยาพิษ
ถูกต้องครับ lethal injection วิธีนี้ถูกมองว่ามีมนุษยธรรมที่สุดแล้ว เพราะทำให้นักโทษค่อยๆ หมดสติและเสียชีวิตไปอย่างสงบ ดูไม่รุนแรงเหมือนวิธีอื่น ๆ ที่ผ่านมาทั้งหมด ซึ่งถ้าเรามองภาพรวมจะเห็นเทรนด์ที่ชัดเจนมาก คือการประหารค่อยๆ ย้ายจากการเป็นมหรสพสาธารณะที่โหดร้าย มาสู่การกระทำที่ซ่อนเร้น เป็นส่วนตัว และทำให้ดูเหมือนกระบวนการทางการแพทย์มากขึ้น
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้เราลองกลับมาโฟกัสที่บริบทของประเทศไทยโดยเฉพาะบ้างดีกว่า เส้นทางของโทษประหารในกฎหมายไทยเป็นมายังไงคะ
ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ เราแบ่งประวัติศาสตร์กฎหมายไทยเกี่ยวกับโทษประหารได้เป็น สอง ยุคใหญ่ ๆ ครับ คือยุคก่อนและหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
เอาที่ยุคแรกก่อนเลยค่ะ ก่อน สองสี่เจ็ดห้า
ในยุคก่อนหน้านั้นถ้าเราย้อนไปไกลถึงสมัยอยุธยา ในกฎหมายตราสามดวงก็มีการระบุโทษไว้ หก สถาน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโทษประหารชีวิต แต่จุดที่ชัดเจนที่สุดคือในสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่มีการปฏิรูปกฎหมายครั้งใหญ่ มีการประกาศใช้กฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งสองเจ็ด ซึ่งในมาตรา สิบสาม เขียนไว้ชัดเป๊ะเลยครับว่า ให้เอาไปตัดศีรษะเสีย
แปลว่าการตัดศีรษะคือวิธีการประหารที่เป็นทางการตามกฎหมายของสยามในยุคนั้นเลย แล้วมันเปลี่ยนไปเมื่อไหร่คะ
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีการแก้ไขกฎหมาย เปลี่ยนวิธีการประหารชีวิตจากการตัดศีรษะมาเป็นการยิงด้วยปืน หรือที่เราเรียกติดปากว่ายิงเป้า
อ๋อ
โดยให้เหตุผลในตอนนั้นว่าเพื่อลดความทารุณโหดร้ายลง และวิธีนี้ก็ถูกใช้ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานมาก
ยาวนานจนถึงเมื่อไหร่คะ ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง
ขั้นล่าสุดเกิดขึ้นไม่นานนี้เองครับ คือในพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่เราเปลี่ยนวิธีการจากการยิงเป้า มาเป็นการฉีดยาหรือสารพิษให้ตาย ซึ่งก็เป็นวิธีที่ใช้เมื่อจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
โอเคค่ะ เราเห็นภาพวิวัฒนาการทั้งของโลกและของไทยชัดเจนแล้ว ทีนี้คำถามต่อมาคือ ในปัจจุบันนี้ พอศาลฎีกามีคำพิพากษายืนให้ประหารชีวิตแล้ว มันไม่ได้หมายความว่าจะถูกพาตัวไปประหารในวันรุ่งขึ้นเลยใช่ไหมคะ มันมีขั้นตอนอะไรหลังจากนั้นอีกบ้าง
ไม่ใช่เลยครับ กระบวนการยุติธรรมของเรามีกลไกตรวจสอบที่ซับซ้อนหลายชั้นมากครับ หลังจากศาลชั้นต้นพิพากษาประหาร แม้จำเลยจะไม่สู้คดีต่อ กฎหมายก็บังคับให้ต้องส่งสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาโดยอัตโนมัติ และต่อให้ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกายืนตามคำพิพากษาเดิม นักโทษก็ยังมีสิทธิ์ในการทูลเกล้าถวายฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งถือเป็นโอกาสสุดท้ายจริง ๆ
แล้วถ้าเป็นกรณียกเว้นล่ะคะ เช่น นักโทษเป็นผู้หญิงท้อง หรือเกิดเป็นบ้าขึ้นมาระหว่างรอประหาร
กฎหมายเขียนป้องกันไว้ชัดเจนครับ ถ้าบันหญิงมีครรภ์จะยังประหารไม่ได้ ต้องรอให้คลอดบุตรก่อน แล้วค่อยพิจารณาเรื่องการอภัยโทษอีกที ส่วนถ้าจำเลยเกิดวิกลจริตขึ้นมา ก็ต้องรอให้รักษาจนหายเป็นปกติก่อน ถึงจะดำเนินการลงโทษได้
เข้าใจค่ะ งั้นสมมติว่ากระบวนการทุกอย่างสิ้นสุดแล้ว ฎีกาถูกยก ไม่มีเหตุให้ต้องรออีกต่อไป ในวันประหารจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
วันนั้นจะมีขั้นตอนที่รัดกุมมากครับ อย่างแรกและสำคัญที่สุดคือการยืนยันตัวตน จะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือเทียบกับสำนวนคดีอย่างละเอียด เพื่อป้องกันการประหารผิดตัวให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการทางด้านจิตใจ ตามหลักศาสนาของนักโทษ ถ้าเป็นชาวพุทธก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาเทศนาโปรดเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเรื่องที่คนชอบพูดถึงกันอย่างอาหารมื้อสุดท้าย หรือการเขียนพินัยกรรมนี้มีจริงใช่ไหมคะ
มีจริงครับ จะมีการขออาหารมื้อสุดท้ายก่อนประหาร หนึ่ง วัน และจะมี ห้าถึงเจ็ด วันเพื่อทำพินัยกรรม โดยจะมามอบให้ครอบครัวและสำนักงานอัยการตามคดี มีจริงครับ จะมีการจัดหาอาหารมื้อสุดท้ายให้ตามที่นักโทษร้องขอ และให้โอกาสเขียนพินัยกรรม หรือจดหมายสั่งเสีย เมื่อเสร็จสิ้นแล้วผู้บัญชาการเรือนจำจะมาอ่านคำสั่งและคำพิพากษาให้นักโทษฟังเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะพาตัวไปยังสถานที่ประหาร มีเกร็ดเล็กๆที่น่าสนใจคือ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมา เวลาประหารในไทยได้เปลี่ยนจากช่วงเช้ามืดมาเป็นช่วงเย็น ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปแทนครับ
แล้วขั้นตอนในห้องประหารจริงๆล่ะคะสำหรับการฉีดยามันเป็นยังไง
เมื่อเข้าไปในห้องประหาร นักโทษจะถูกพาไปที่เตียงสำหรับฉีดยา ไม่ใช่การมัดกับหลักเหมือนการยิงเป้าในสมัยก่อน จากนั้นเจ้าหน้าที่จะติดตั้งเครื่องวัดการเต้นของหัวใจ เพื่อใช้ยืนยันการเสียชีวิตในภายหลัง และส่วนที่สำคัญที่สุดคือระบบการฉีดครับ
ระบบการฉีดเหรอคะ มันมีอะไรซับซ้อนเหรอ
มันเป็นเอ่อจะเรียกว่าเป็นนกลไกทางจิตวิทยาก็ได้ครับ ในหลายประเทศรวมถึงของไทย จะใช้ระบบที่มีเจ้าหน้าที่สองคนกดปุ่มสองปุ่มพร้อมกัน แต่จะมีเพียงปุ่มเดียวเท่านั้นที่ทำงานจริง คือเป็นปุ่มที่ปล่อยสารพิษเข้าสู่ร่างกายนักโทษ
อ๋อ เพื่อให้ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองคือคนที่ปล่อยยาจริง ๆ ใช่ไหมคะ เป็นการสร้างความคลุมเครือเพื่อลดภาระทางจิตใจของผู้ปฏิบัติงาน เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่สะท้อนความซับซ้อนของเรื่องนี้ได้ดีจริง ๆ ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ เหมือนเราได้เดินทางผ่านเรื่องราวของโทษประหารตั้งแต่ระดับแนวคิดปรัชญาที่เป็นนามธรรมมาก ๆ อย่างการแก้แค้นหรือการป้องปราม ไล่มาจนถึงภาพจริงของวิธีการอันโหดร้ายในประวัติศาสตร์ และปิดท้ายด้วยกระบวนการทางกฎหมายที่ละเอียดรัดกุมในปัจจุบัน ซึ่งดูเหมือนว่าไม่ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่เป้าหมายสุดท้ายก็ยังคงเป็นการกำจัดผู้กระทำผิดร้ายแรงออกจากสังคมอย่างถาวร
ใช่ครับ และวิวัฒนาการทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ยังไงคะ
อ่านจากการตัดศีรษะหรือยิงเป้าที่มันคือภาพของความรุนแรงที่ชัดเจน เลือดตกยางออก มาสู่การฉีดยาที่ทำให้นักโทษหลับไปอย่างสงบในสายตาคนภายนอก การเปลี่ยนแปลงนี้มันสะท้อนความพยายามของสังคมที่จะทำให้การลงโทษขั้นสูงสุด ดูมีมนุษยธรรมมากขึ้น สิ่งนี้จึงนำไปสู่คำถามที่น่าคิดว่า การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นไปเพื่อมนุษยธรรมต่อนักโทษจริง ๆ หรือเป็นไปเพื่อให้สังคมรู้สึกสบายใจขึ้น กับการกระทำในนามของรัฐที่ยังคงต้องดำรงอยู่ต่อไป